พ่อใหญ่ฮีโน่งานนี่งานใหญ่ดีนี่เนาะเบิ่งแขกมาหลายหลายเบิ่งดูหั่น
เออธรรมดาละคนกว้างขวางเนาะเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็บ่ได้ขี้ไล่เว้ยมีการมีงานเฮ็ดบ่สุคนน่ะเนาะเงินเดือน 2-3 หมื่นพุ่น
โอ้แต่อีสาพ่อแม่เขาเจ้าเนาะลูกเขาคือเก่งเถอะวะมันอายุเท่าใดล่ะมันเอาเมียนี่
ห้วย24 25นึงบ่แม่นบ่
ก็ยังเด็กน้อยอยู่แสดงว่ามันไปลอยกินวิวันเหิบนี่บ่กันนี่ 0856471234นั่นถ้าฉันมันบ่ได้เมียไว้ปานนี้ดอก
เอา <laughs> มันบ่ได้กินมีบ้านเหิบ
ไว้ลองเบิ่งซะแล้วผัวกับเมียผิดกันก็เม็ดเดียวเท่านั้นตัวตื่นเช้ามาดีปานหยังเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเอาเงินให้ผัวพร้อมหมดแล้ว
ว่าซั่นเถาะ
เจ้าใส่ซองเท่าใดงานนี่บอกข้อยดู
ห้วยคนพ่อหน้าพ่อตาเนาะไปใส่500พุ่นแล้ว
คิดว่าจังซั่นล่ะข้อยก็สิใส่500คือกันแนวอันพ่อแม่เขาเจ้าก็นับถือกันเนาะกับข้อยก็ได้
เออก็จังซั่นตัวเฮาเป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะอันปานั้นให้ข้อยถามเจ้าแหน่
ถามอีหยังล่ะพ่อใหญ่ฮีโน่
เจ้าว่ากับข้าวอยู่โต๊ะนี่แซ่บอยู่บ่
โอ้ยจักสิว่าจังไดเนาะเจ้าคิดจังไดซั่น
ข้อยก็คิดคือเจ้านั่นแหล้ว
เอ้าเจ้าคือฮู้ว่ามันบ่แซ่บ
นั่นแล้ว <laughs> มันบ่แซ่บ
เออ
เขาว่าเงินอยู่ในซองนี่ถอดออกจักร้อยซะไปเนาะ
เอาจังไดก็เอาตัวยัง400เนาะเฮาเนาะ
ข่อยวางซั่นล่ะ
พ่อใหญ่ฮีโน่เจ้าเบิ่งนั่นเจ้าเบิ่งนั่น
แม่นหยังล่ะ
โต๊ะนั่นคือได้กินเหล้าสีโต๊ะเฮาคือเหล้าขาวซั่น
เออแม่นเด้อล่ะเนาะห้วยเจ้าภาพดูแลบ่ทั่วถึงแล้วแบบนี้
ขอถอดอีกจักร้อยซะซั่น
เหลือ300เนาะ
ตัว ยังมีอีกยังมีอีกพ่อใหญ่ฮีโน่
มีหยังอีกฮะ
เบิ่งดูกินบ่ำๆอยู่หั่น
อิหยัง
โต๊ะนั่นคือมีซอยจุโต๊ะเฮาคือบ่มี
ก็นี่เด้เฮากินอยู่นี่เด้
โอ้ยมันก้อยกับต้มตัวนี้เจ้าเบิ่งโต๊ะนั่นดูนั่นซอยจุปาดยำกะมับติงมุบๆอยู่ โต๊ะเฮาคือบ่มีวะ
ปาดเขาเจ้าคือกินเป็นตาแซ่บแท้
ก็นั่นแล้วบ่ทั่วถึงอีกแล้วเอาจังไดเฮาบาดนี้
ถอดออกอีกร้อยหนึ่งเนาะ
เอายัง200ซะไป เจ้าสังเกตบ่โต๊ะเฮาบ่มีน้ำแข็งเด้
ห้วยแม่นบ่
เอาอีกบ่เฮา
โอ้ยเอาละ
มีแต่น้ำอัดลมแต่ว่าน้ำแข็งบ่มีสิกินจังไดมันสิบ่เหนียวปากตุ้ยๆอยู่บ่
โอ้ยเนาะ
ห่วยไม่ใช่ว่าบักนี้วะนั่น นั่นนั่น
ครับอยู่หลังบ้านพี่อ้าย
ห่วยเฮ็ดหยังโดนี่
กำลังท่องบทสวดอุปสมบทอยู่
อ้าวท่องเฮ็ดหยัง
ว่าสิบวชแก้บนแม่อ้าย
เป็นอีหยังคือสิบวชแก้บน
โอ้ยข่อยสิบวชล่างซ้วยซื่อๆดอก
เอานี่น้ำสาลายแดงยาสีฟันเอตาแซนครบส่งให้แล้ว
ปาดไว้อีหลีเนาะโทรสั่งมื้อเช้านี่คราวเดียวเอามาส่งแล้วสุด 0856471234นั่น
มึงสิบวชอีหลีบ่เดี๋ยวนี้
ครับ
ไหวมันแม่นบ่มึงแน่ใจละบ่
แน่ใจครับ
มึงบ่อยากผู้สาวไปมีผู้ใหม่บ่
มีกระสร้างเขาครับผมตั้งใจแล้วคันขึ้นน้ำไหลมันสิเป็นม่านตัวครับ
โอ้แน่นอนเด้อวะแสดงว่าบุญบวชตัวมีได้นี่อันให้กูถามเนี่ยมึงท่องหยังได้แน่ล่ะนี่
บ่ทันได้เป็นหยังเลยครับ
เอสาหังมึงได้ล่ะบ่
กำลังท่องครับ
แสดงว่ายังบ่ได้อยู่
แม่นครับถ้าใครท่องแน่ไอ้ลุยผู้ใดเคยบวชนั่น
สาพี่มึงได้บ่
เบิ่งคร่าวๆแล้วก็พอได้อยู่ครับแต่ว่าจำได้บ่ทันเบิด
เฮ้ยมันสิไปยากอีหยังสาพี่ซื่อๆเบิ่งกูจะพาท่องนี่มึงอ่านไปพร้อมกูเด้อ
โอ้ยอดสวานแน่พาผมท่องแน่ครับ
นับ1 2 3พร้อมกันเลยเด้อเฮาเอาล่ะบ่
พร้อมแล้วครับ
สัพพิติโยวิวาชันตุสัพพโลโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี เอา มึงเอา
เอาไปยังไอ้
ห่วยท้องสับพี่จังไดคือสิเงาเงาจังสันเฮ้ยบักขี้บาปไงเอ้ย ท่องดีๆก็น่ะ มึงไปจังสันมันก็บ่จำจักเที่ยแล้วเนาะเอาไหม
เริ่มต้นใหม่ได้บ่ไอ้
เออก็เอาไหมเอ็นตัวขันมึงท่องบ่ได้มึงบวชบ่ได้เด้เอาเริ่มสัพ
พิติโยวิวาชันตุสัพพโลโค
จังซี่นี่แม่เว้ย คือแล้วบัดนี้
ยาว
แม่หยังของมึงอีก
เอาไปยังไอ้
เงาเงาบ้ามึงบอกว่ามันหมอลำซิ่ง อุ้ยกูว่าบุญบวชมึงบ่มีดอกเป็นองคุลิมานคือเก่านั่นล่ะกูว่าดีแล้ว ถ้าพี่หาขวดเนี่ยได้เป็นจังซั่นเงาเงาเงาพะนะ คันมึงทองจังซี่มีแต่กูสิฟ้อนใส่นั่นแหล้วเด้อนางเด้อเด้อเด้อตึงตึงนั่นแหล้ว ทองเอาโลเด้อเมื่อกัน
เอ้าเจ้าสิฟ้าวไปใส่ข่อยบ่ทันได้อยู่มาสอนข่อยแน่เว้ย
บัวบ่ทองดอก
เมื่อนี้ก็จังช่วงหนาวๆเหรอเป่าเมื่อกี้มันสิฮ้อนน่ะเด้ล่ะ
ห่วยข่อยเบิ่งกรมอุตุหั่นเขาว่าอุณหภูมิสิลดลงเด้ป๋า
แม่นบ่
อีหลีอั่นแหล้ว
ห่วยอากาศมันก็อยู่ดีอยู่แล้วนะไปเฮ็ดรถขึ้นรถลงให้หยังหน่อยนี่
โอ้ยมันบ่มีผู้ใดเฮ็ดมันเป็นน้ำธรรมชาติมันเจ้าก็ได้เนาะเหือ
จักแล้วมื้อนึงเพราะว่าอากาศสิลดลงมื้อนึงอากาศสิฮ้อนจักไปเฮ็ดมันให้หยังเว้ยกูรถสิไข่แมตามบ่ทัน
ป๋าปากซอยเขาเจ้าโทรมาวังหันเอา BI Star ไปส่งเพิ่นแน่เพิ่นว่า
ร้านค้าปากซอยบ่ติ
ครับ
บ่แม่นอีแดงมันซื้อให้แม่นบ่เหรอไม่แย่นั่นก็โทรมาสั่งดูดูเด้0856471234นั่นมึงไปส่งได้ไปเป่าไป
ห่วยผมไปส่งของหัวกะมาแหม่เขียดไผเขียดมันตัวเนาะสิมาใส่กันจังไดบุเว้ย
โอ้ยคันกูไปหันย่างเขาเจ้าถามเอาของแถมแม่อีแดงงานสำคัญแต่เด้นั่นซื้อสบู่เยื่อไผ่เชียงเหลียงก้อนนึงอยากให้ฮอดแถมอยากสิฟันพุ่นน่ะ เฮ้ย
ห่วยก็แล้วแต่เจ้าแล้วเนาะลูกค้าไผลูกค้ามันแหม
เอาบักห่านี่เหตุผลที่กูใส่มึงไปส่งของหั่นติมึงจะได้ซื้อน้ำแข็งมานำอันแนวแก้มันมีอยู่แล้วในตู้เย็นน่ะนะ
ห่วยแม่นบ่ป๋าห่วยเอามามามาสั่นค่อยไปส่งก็ได้ กลับมานี่ซื้อน้ำแข็งกับโซดามานำแม่นบ่
พวนน่ะคันว่าให้ฟังน่ะหาวดองดองมาผมมามาผมมาบักกวากกูนี่
ผมย่างไปกินน้ำในบ้านบางยานี่เมียเจ้าบอกให้เจ้าไปกินข้าวเด้ป๋า
เอาเขาเฮ็ดจังกินล่ะ
นึ่งปลาลวกผักตำแจ่วประมาณนั้นตัวเพิ่นบอกผมมาเอิ้นปลาไปแม่
เอาคันไปกินข้าวมันก็บ่ได้แก้ละเนาะมึงก็ได้
เออแม่นเด้เนาะเจ้าสิเฮ็ดจั่งใดสั่นเมื่อกี้เจ้าใส่ข่อยไปซื้อแล้วเด้ข่อยบ่ได้ไปข่อยบ่หนีเด้เจ้าได้เว้าแล้ว
เอาเฮ็ดจังได๋ล่ะเหรอ
คันซื้อแนวมาแก้เมียเจ้าเพิ่นสิฮ้ายบาดนี้
เขาเฮ็ดกับข้าวแล้วเหรอวะติ
เอาก็เว้าให้ฟังละตัวว่านึ่งปลาตำแจ่วลวกผัก
โอ้ยเนาะมาพากินข้าวแต่เว้นแท้เนาะบัดนี้เนาะ
ห่วยเลือกเอาละครับเอาจั่งซี้ไปข่อยถามเจ้าดูป๋าระหว่างเมียกับเหล้านี่เจ้าสิเลือกเอาอีหยังเอามื้อนี้เอา
โอ้ยมึงจะกล้าถามกูอยู่เนาะมึงคิดว่ากูสิย้านปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้เหรอเป่าบ่ต้องลังเลเลยฟังคำตอบ
ตอบว่า
ก็เลือกเมียล่ะเนาะ
อันเด้สั่น เลือกเมีย
เออ
ข่อยละตั้งหลักสิสตาร์ทเครื่องแล้วว่าแม่นสิให้ไปซื้อน้ำแข็งกับโซดาแหม
เอามึงก็ฟังกูแน่แม่เนาะคันกูเลือกเมียนี่มึงก็จะได้ทั้งน้ำแข็งทั้งโซดา
เออ
คันเฮาไปเลือกเหล้าก่อนนี่มันก็สิบ่ได้อิหยังเลยบ่ได้สิแตกฮอดเขามึงเข้าใจอยู่บ่
เอาเป็นหยังคือว่าจังซั่น
แม่ยังบ่เข้าใจอยู่บักอันนี้
แล้วจังใดบาดนี่
ก็เงินอยู่นำมันเบิด มึงสิเฮ็ดจังได
เออเขาสั่นข่อยกลับก่อนดอกสั่งว่า
เอามึงสิกลับจังไดเดี๋ยวนี้มึงบ่ไปส่งของให้กูก่อนบ่ฮะ
บ่ไปส่งเอาโลดสิไปหาแก้วดอกกินมันแซ่บๆโลดเด้อข้าวแลงหั่นนึ่งปลาลวกผักตำแจ่ว
พ่อใหญ่เหี่ยวพ่อใหญ่เหี่ยว
เออ
ห่วยโอ้ยพ่อใหญ่นี่แหมเอาไปไว้ไสโทรศัพท์มันคือบ่รับสาย
เฮ็ดเวียกก๊อกๆแก๊กๆอยู่นี่ล่ะเป็นจั่งใดงานแต่งคนหลายอยู่บ่
โอ้ยก็หลายแล้วเนาะคนนั่นแนวเขาเจ้าพี่น้องหลายเนาะ
แม่นไผมาส่งเจ้าล่ะหั่น
ขี่รถมานำพ่อใหญ่ซ้ายมาขนของซอยข่อยรุ่นนี่จักน้ำสาลายแดงจักบุญมาฟาดโกบุญมามีฟอดเจ้าสิฉีดอยู่บ่ผักเจ้านั่นมาเอานะแม่
เอาเจ้าคือบ่โทรให้เขาเอามาส่ง0856471234นั่นออกจากงานแต่งเจ้าไปศูนย์ในเมืองต่อพุ่นบ่
โอ้ยฝากพ่อใหญ่ซ้ายไปซื้อก็จังว่าได้มานำเพิ่นนี่ล่ะเอามาขนเอาคนแฮงเมื่อยอยู่นี่
เอามันหยังคือหลายแนวแต่ลาบงัวจะซื้อมาแต่ไสนี่
บ่ได้ซื้อดอกก็เอามาแต่งานแต่งนั่นล่ะ
เอาเทิงกินเทิงห่อบ่เจ้าเดี๋ยวนี้
โอ้ยมันเหลือหลายก็เลยห่อมาให้เจ้า
ปาดบักพริกบักแตงข้าวคั่วบักนาวตีนหมูหางหมูหัวหอมแดงกระเทียมเครื่องปรุงซุมนี้เอามาใส่นี่
ก็เอามาแต่เฮือนงานนั่นล่ะ
เฮ้ย เอามาแต่เฮือนงาน
เออ
เฮ้ย
โอ้ยจะเป็นห้องแห้งเนาะสิตายบ่เดี๋ยวนี้
น้ำมันพืชน้ำปูน้ำปลามะเขือเทศข่าตะไคร้ใบมะกรูดอย่าบอกนะว่า
แต่เฮือนงาน
เฮ้ย แม่มึงบัดนี้
เจ้าสิมาจมหยังเฝ้าคนน่ะนะซุ่มนี่ก็ไปใส่ตู้เย็นไว้พวกเครื่องปรุงก็ไปเก็บไว้ในตู้เดือนนี้บ่ต้องซื้อดอกเฮาใส่ซอง200คุ้ม
เอาถุงนี้ก็บักนาวน้ำแข็งก็มีบัดนี้
เอามันเหลือหลายเอามาใส่กระติกเวลาเจ้ากรีดยางก็เอาไปนำตัวปล่อยไว้มันก็สิละลายถิ่มซื่อๆคันใส่กระติกเต็มแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้เด้อ
ห่วยมันจักโมงจักยามแล้วเดี๋ยวนี้บ่แม่นทุ่มแล้วบ่
เออเฮ็ดเวียกบ่ทันได้แล้วรีดผ้ากองนี่เสร็จก่อนแม่เว้ยเป็นหยังหิวข้าวบ่
ก็หิวตัวช่วงตีหนึ่งสิได้ไปกรีดยางเนาะสิได้กินข้าวยามใดสิได้นอนยามใดมันสิได้นอนได้พองีบบ่เดี๋ยวนี้ฟ้าวแล้วแม่มันเมื่อยอยู่เด้คนนี่
เออแล้วเดี๋ยวนี้ล่ะแนวกินข้อยก็ซื้อมาแล้วไปเปิดผ้าข้อยโลดไปข้อยเก็บผ้าใส่ตู้ก่อน
เอาไปใส่แล้วแนวกิน
อยู่ในตู้เย็นพุ่นนะไปเบิ่งเอาโลด
เอาข้าสั่นข้อยหากินก่อนเด้อ
เออ
น้ำสลายแดงเขาอยู่ไสละบัดนี้
ก็อยู่ในตู้เย็นนั่นเด้เอาออกมากินแล้วบ่ฮู้จักเก็บไว้อากาศร้อนๆอย่าเอาตั้งไว้ทั่วทีปแหม
จักแล้วข้อยลืมเนาะ
มันก็สิได้สั่งอีกละตัวนี่ยังน้อยๆหนึ่ง0856471234เอาข้อยเอาผ้าไปเก็บก่อน
ฟ้าวกินฟ้าวแล้วฟ้าวนอนตีหนึ่งสิได้ตื่นไปกรีดยางหรือมันสิล่วงใส่ตีสองซ้ำบ่เมื่อยหลายย่านบ่ฮู้เมื่อเว้ยข้าวแลงแกงง่ายก็อย่าให้มันดึกเลยแหมนอนฝันอยู่ดีๆหูเมื่อกันมาตีสามมันก็บ่ได้การแล้วเว้ยทั่วสิกรีดยางแล้ว10 โมงพุ่นปีนี้ความฝันข่อยมันแห่งหลายแนวบ้านก็สิเฮ็ดใหม่
เออ
ลูกเรียนก็สิจบปีนี้
บ่
งวดรถก็สิเบิดปีนี้
ดีแล้วเฮ็ดความฝันให้เป็นจริงเด้อเจ้าเขาว่าสั่นลูกเมียสิลำบากเด้
เวลาข่อยตั้งใจอย่าให้อีหยังมันทำลายความฝันข่อยแหม
เออดีแล้วที่เจ้าตั้งใจนั่นข้อยได้ยินจังซี่ข้อยก็ดีใจ ลูกก็สิได้เรียนจบหนี้สินก็สิได้ใช้เขารถลาก็สิเบิดงวดเฮือนก็สิได้เฮ็ดใหม่บ่มีอีหยังมาทำลายความฝันเจ้าได้ดอกคันเจ้าตั้งใจนั่นพ่อใหญ่เหี่ยวเอ้ย
ก็มีแหละเนาะ
แม่นอีหยังเดี๋ยวนี้
นาฬิกาปลุกเจ้าหั่นเด้
หันเดสัน นาฬิกาปลุก
เออ
ข่อยละว่าแม่นความฝันอีหยัง
ฮ้อนยามมันปลุกแต่ละเทื่อนี่ว่ามันราคาเพิ่งหุ่นตัวจักซื้อมาตายหยังอันบักใหญ่หนึ่งว่ามันตื่นเบิดคุ้มแล้วบ่นาฬิกามึงหั่น เอาท่ามันออกเด้อคันซั่นความฝันสิบ่เป็นจริงเด้งวดรถลูกเรียนใช้หนี้มึงตายเด้
โอ้ยข่อยละว่าแม่นความฝันอีหยังบัดไอ้แท้เว้าเรื่องคนนอนหลับนี่บ่
เอ้าคนกำลังฝันเนาะ นัดมึงกินข้าวแล้วบ่
ยังอยู่หั่นแหล้วหัวก็ออกกะเนาะ เจ้าเด้ซั่น
บ่ทันได้กินหยังแล้วถามมึงนี่แหล้ว
มื้อแลงเจ้าเข้ากะเดิกจักทุ่ม
เข้าทุ่มนึงออกตี 4แล้วกู มึงแน่ซั่น
ข้อยเข้า4 ทุ่มออก7 โมง
โอ้มึงเข้าเดึกกว่ากูอยู่ตัวนี้ได้หยังกินแลงเหรอเฮา
จักแล้วไปเบิ่งตลาดพู้นแหล้ว
ปะสั่นเฮาหาแนวกินปะ โอ้ยคือมีแต่ผักแท้อาหารสำเร็จอยู่ไสหึ
นี่เด้เลี้ยวขวาไปนี่เด้
ขนมขนมเดี๋ยวเด้อนัดเด้อ
กินขนมปานเด็กน้อยเนาะ
โอ้ยขนมถ้วยบ่ได้กินโดนแล้วมันเป็นตาแซ่บแหม
เอ้าแล้วแต่เจ้าแล้ว
แม่ค้าแม่ค้า
จ้า
ขนมถ้วยถ้วยเท่าไหร่
เอ้ย ขนมถ้วยถ้วยเท่าไหร่
เอากับแม่นตัวบักห่านี่แหม
6 ถ้วย 20จ้า เอาเท่าไหร่ดีจ๊ะ
เอา20 บาทก็พอ
เย้ย เอา20 บาท
เอามันยังอีกบักห่านี่
เขาสิรู้เรื่องอยู่บ่เอา20 บาทนั่น
อันเด้เขากำลังเก็บใส่ถุงอยู่นั่นเด้
โอ้ยรู้เรื่องกันเสย
อ่ะ 20 บาทจ้าเพิ่งมาอยู่ใหม่เหรอจ๊ะ ไม่เคยเห็นหน้าเลย
ใช่ครับหัวกะมาอยู่ใหม่
แม่มึงบานนี่ใช่ครับหัวก็มาอยู่ใหม่พะนะ
เอาอะไรอีกไหมจ๊ะ อร่อยนะ อันนี้ยำกระท้อนจ้ะ
เออเป็นตาแซ่บเว้ยมะตองถุงเท่าไหร่
บาทนี่มีฮอดมาตองอีพอเอ๋ย
20 บาทจ้า ใส่รวมกันเลยนะ
เออใส่รวมกันเลยมันค่อยไม่เปลียงถุง
นั่นตัว
พักอยู่แถวไหนจ๊ะ น่ารักดีสองคนนี่
ห้องแถวหลังตลาดพุทธละ
อ๋อ
แต่ว่าสิ้นเดือนก็จะกลับแล้ว
อ้าวทำไมล่ะจ๊ะ
โอ้ยงานกันน้อย
จ้า
เงินกันหน่อย
ฮือ ถือข้อกันเสย
อ๋อจ้า
ไปไปไปพอแล้วไปซื้อกับข้าวบาดนี้
เดี๋ยวแม่ซื้ออีกจักอย่างก่อนกำลังเว้าเข้าใจกันนี่ ส้มเขียวหวานโลเท่าไหร่
พ่วน
35จ้ะ
และทันล่ะ
ซ้ำกันจ้า
บักห่ามึง
ข้อยสิฟ้าวไปซื้อน้ำสาหร่ายแดงไปส่งให้อีแม่นี่นะ0856471234นั่น เจ้าสิไปอยู่บ่ซื้อกับข้าวนั่น
เออไปเดี๋ยวนี้ละกูพอแล้ว
ไปก็มาทำแม่ฟ้าวเอามากินทำแม่มาตองเจ้านั่น นายเว้ย
เฮ้ย
แม่คองแม่คอง
บุ้ย
เอิ้นกะบ่หันเนาะแม่คอง
เออว่าไดหมาน
ตั้งแต่หูตึงมานี่จะเป็นยิงเนาะคนเอิ้นกะบ่ขาน
เฮ้ยมึงว่าหยังเกาะ
หันเด้สั่น
โอ้ยโทษหลายแม่บ่ได้ยินมึงสิไปไสหั่น
สิเอาผักไปขายตลาด
บุ้ยผักคืองามแท้วะ
งามละเนาะฉีดบุญมาฟาดโกบุญมามิดฟอดของบุญมาพันดวงหัน 0856471234 ซื้อซอยข่อยนะยาย
แม่ก็บ่ได้เอาเงินมาจักบาทเนาะผักอยู่สวนอยู่เฮือนก็พอได้กินอยู่พุ่นละเอาไปลงตลาดเบิ่งเพื่อมันเบิดไว
เจ้ามาแต่ไสล่ะ
มาแต่ตรวจสุขภาพประจำปี
ตรวจสุขภาพประจำปีพุน่ะ
ห่วยแม่ไปประจำเด้หมานตรวจแล้วก็สิได้รู้จักว่าเจ้าของเป็นอีหยังซั่นตั่ว
เออ
บางคนก็เป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นพังผืดในท่อน้ำดีน้ำตาลในเลือดสูงหมู่นั่น
โอ้
คันบ่ตรวจมาสิรู้เนาะเป็นมามันยังค่อยรักษาทันซั่นตั่ว
เออ
คือแม่นี่ปีกายนี่พ้อแต่ความดันปีนี้ละว่าได้โรคไตแถมมานำระยะที่1แล้วเด้
หันเด้สัน
กินอาหารรสจัดบ่ได้ตั่วบาดที่นี่ถ้าไปตรวจนั่นพ้อโลด
ข่อยสิบอกวิธีเด้อ
วิธีหยังหมาน
วิธีรักษาโรคประจำตัวหั้นแหล้ว
เฮ็ดจั่งใด
เจ้าไปตรวจเจ้าพ้อความดันแม่นบ่
แม่นหั้นแหล้ว
บางคนก็พ้อเบาหวานบางคนก็ไตไขมันในเส้นเลือดสูงไปตรวจยามใดบ่พ้ออันหนึ่งก็พ้ออันหนึ่งโลด
แม่นเฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้
คันเจ้าบ่อยากพ้อโรคประจำตัวรักษาได้โดยการไม่ต้องตรวจ
เออเนาะ รักษาได้โดยการไม่ต้องตรวจ
เออ
โอ้ยว่าไปมึงก็เลยเนาะกูละว่ามึงสิเว้าอีหยัง
ห่วยอีหลีนี่แหล้วไปตรวจเดี๋ยวก็เจอนั่นเดี๋ยวก็เจอนี่กลับมาบ้านก็กินข้าวบ่แซ่บ นอนก็บ่หลับคิดหลายบาดนี่ คิดไปคิดมาก็สุด เอาไปเอามาตายไวกว่าเก่าอีก คันเจ้าบ่อยากพ้อโรคประจำตัวหั่นรักษาได้โดยการไม่ต้องตรวจ
มันก็บ่ฮู้จักล่ะเนาะ จักว่าเจ้าของเป็นอีหยังแหน่แต่ละมื้อนี่หาเว้าไปทั่วทีปทั่วแดน
เอาก็แม่นตัวบ่ตรวจก็บ่พ้อเนาะ
เฮ้ยฟ้าวเอาผักไปขายนั่นมันสิเหี่ยวก่อนเด้
ห่วยเฮ็ดอีหยังสองคนนี่คือจังกองก้นกูดกูดกีดอยู่แท้
ห่วยโอ้ยหลวงพ่อหวยกุดจี ขุดจิโปมนำ
แม่นค่ะหน่อยหลวงพ่อสิไปหยังเดี๋ยวนี้
ว้ายย่างมาเบิ่งนี่แหล้วพากันขุดจังได๋คือบ่ถามหลวงพ่อเนี่ย
เอาเป็นหยังล่ะหลวงพ่อ
คือพากันมาขุดในวัดในวาเดี๋ยวนี้มันบ่แม่นแนวเด้อยู่ทงไร่ทงนาบ่อึดบ่อยากคือบ่พากันไปขุดเบิ่งดูหั่นเป็นหลุมโซโวเซเวอยู่หั่นก้นแล้วก็บ่พากันถมมื้อเช้าหลวงปู่ย่างมาก็ล้มนั่นขาพลิกขาแพลงก็ได้นวดเอากัน
ห่วยหลุมจิโปมซุมนั้นผู้ขาบ่ได้ขุดได้เฮาก็มาเดี๋ยวนี้ก็นั่งปอกลง
แม่นอันนั้นมันหลุมเก่าเด้อ
สิหลุมเก่าหลุมใหม่กะสร้างต่อไปนี่ห้ามมาขุดในวัดเด้อบัดนี้เด้อการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมันผิดศีลข้อหนึ่งตัวหมู่เจ้าก็มาวัดซุมื้ออยู่บ่แม่นบ่ปาณาติปาตาหั่นรับศีลรับพรแล้วคือบ่เอาไปปฏิบัติมาวัดก็มาวัดซื่อๆคิดว่าแต่เจ้าของสิได้บุญ
อันนี้มันจิโปมกับกุดจีได้หลวงพ่อมันบ่แม่นป่านาเด้เนาะยายวัน
แม่น
เนาะ กุดจีกับจิโปมบ่แม่นปานา
ก็จังซั่นตัว
โอ้ยจะแม่นหมู่เจ้าบ่เข้าใจเนาะสิเป็นอีหยังก็แล้วแต่สิเป็นคนสิเป็นกุดจีหรือเป็นกิดโปมก็สร้างมันก็อยู่ในข่ายปาณาคือเก่านั่นล่ะฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั่นมันเป็นบาปตัวก็เข้าใจอยู่แล้วก็ยังเฮ็ดในวัดอีกต่างหาก
เอาปะทาข้าวต้มปลาคอใหญ่ต้มเป็ดต้มไก่มาวัดหมู่นั่นเขาบ่ได้ฆ่าซั่นบ่คันว่าสบู่ยาไผ่ซิ่งหลิงยาสีฟันแอตตาแซนบ่มีใส่ก็สั่งมาถวาย 0856471234 นั่นเมื่อยอยู่เด้เฮ็ดนำวัดบ้านเฮานี่
แม่นขุดจิโปมก็ขวยกุดจีขัวแล้วก็สิเอามาจังหันวัดนี่ตัว ยากซ่าแท้
เอาแม่นซะบ่ เอาสั่น
มันเมื่อยแหละเด้ผู้เฮ็ดนำนี่สิเอาจังไดก็เอาเด้
ก็เข้าใจอยู่ว่าเมียก็ได้คันสิมาขุดก็บอกกันแหน่พุ่นหลังศาลามันแห้งหลายตัว
หลังศาลาแห้งหลาย
เออ เดินคุ้ยกินยาแตกแซวๆอยู่พุ่นแต่ว่ามื้ออื่นเช้าขัวแล้วๆอย่าเอาขึ้นไปเทิงศาลาเด้อ
เอาบ่เอาไปศาลาสิเอาไปไสซั่นหลวงพ่อ
เอาไปขุดเด้อ
จ้า
จ้า
ตามนี้ตามนี้ไปขุดเด้อไปขุดเด้อ
กุดในพุ่นบ่หลวงพ่อ
เออกุดในพุ่นละฮู้จักอยู่ตัวมื้ออื่นเช้า Good morning กะเอาไปพุ่นเลยเจริญพร โอเค
ยายคล้องเมื่อคืนนี่จะมาจักทุ่ม
ว้าย5 ทุ่ม6 ทุ่มพุ่นแล้ว งานแต่งเนาะมันละม่วนแท้
แขกไปหลายอยู่บ่
ก็หลายละเนาะคนพ่อหน้าพ่อตา ซุ่มดอกไม้เขาบักย้ายหนึ่งถ่ายรูปได้พร้อม แขกในงานแต่งตัวมีแต่ผู้จบผู้ใครเจ้าบ่าวก็หล่อเจ้าสาวก็สวยเด้ ซุมไทยพี่น้องเห็นหน้าน่ะมีแต่ผู้ถามข่อย
ถามอีหยัง
ยายคองเอาสบู่เยื่อไผ่ชิงหลิงมาให้แน่เด้อผู้นั้นก็เอายาสีฟันแอตตาแซนมาให้แน่ผู้นี้ก็บุญมาฟาดโกบุญมามีฟอดมานำแน่เด้อขายขวดเท่าใดบักหลายหนึงยังวะข่อยเลยบอกโทรเอาไปสั่งเอาโลดมันอยู่คนละเขต 0856471234 นั่นมางานแต่งงานยังสิมาคุ้มถามซื้อกันอยู่เว้ย
เอ้าเขาเจ้าก็เป็นแฟนคลับเนาะคือจังแม่ยายสีนี่ ฟังเบิดมื้อแม่ยายแมงมันสิออกจากวิทยุได้ แฟนคลับเจ้าบ่แม่นบ่
เออมื้อคืนนี่ก็ไปได้หั่นแต่งตัวดีดีจนจำบ่ได้อีแดงก็เสริมดังยายสีก็สักคิ้วถาวรทรงผมก็เป็นร่อนเป็นร่อนอยู่เบิ่งทั้งหลังกับทั้งข้างนี่เว้ยจำบ่ได้พุ่นแล้ว
เอ้าก็แนวมันยิ่งเนาะมีการมีงานก็แต่งตัวแข่งกันตัว ผู้นั้นก็งาม ผู้นี้ก็งาม
มันก็ธรรมดา ไปออกการออกงานไผก็อยากสวยคือกันนั่นล่ะนี่ล่ะเขาเรียกว่า ไก่งามเพ่อขนคนงามเพ่อแต่ง
ข้อยว่ามันบ่แม่นไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง
เอาแล้วสิให้ว่าจังไหนสัน
ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะคิ้วถาวร
นั่นแหล้ว ไก่งามเพ่อขนคนงามเพ่อคิ้วถาวร
แม่นตัว
วือ
เดี๋ยวเบิ่งแต่ละคนว่าซั่นกูว่ามันเป่าบุญจิ้นเอาโลด มีความสามารถพิเศษอีหลีคนสักก็ได้ บางคนคือนกเขาแมวนี่
โอ้ย จะแม่นเว้าให้เขา ปานเจ้าของดีหลาย เดี๋ยวเบิ่งกลางหลังเจ้าของแหน่ สิไปสักเสือลายก็บ่แล้ว กลายเป็นแมว
เอ้ามันเจ็บเนาะ เบิ่งแบบมีศีลได้แหม มันเป็นเสือเด้เบิ่งหัวมันแหน่
เฮ้ย หัวแมวตัวนั้น เว้าให้ผู้นั้นเว้าให้ผู้นี้ แฟชั่นสมัยใหม่เขาก็จั่งซี้เบิดนั่นล่ะ เฮ้ย แดง มึงบ่ได้ไปไสบ่มื้อนี้ฮะ มึงคือสบายแท้วะ
ไปมาแล้วแต่เช้าๆพุ่น ไปฉีดบุญมาฟาดโก ฉีดกะหล่ำฉีดบักทั่วฉีดบักแตง แล้วล่ะก็เข้ามาตัว
บุญมาฟาดโกบุญมามีกฟอร์ดของบุญมาพันดวงนั่นบ่
เออ 0856471234 นั่น ซื้อมาฉีดเนี่ยเป็นหยัง เขียวดีใหญ่ไว้ตัว ดกพร้อม
โอ้ยฮอกกะฮู้บ่เขาใส่มาแต่โดนแล้ว ขาดบ่ได้ซุมื้อนี่ปลูกหยังก็ต้องบุญมาฟาดโก บุญมามีกฟอร์ดนำ
พวนน่ะสะเพาะเพิ่นเว้าฉาฉานดีเนาะ
เอาก็ลูกค้าประจำเนาะบ่ว่าสิเป็นน้ำสาลายแดง เลอฟ้า BI Star ซื้อมาใส่ประจำ
เจ้าสิไปไสนี่โครงการเจ้า
โอ้ย มาเอาเสื้อนำแม่ยายแก้ว เอาไปแต่งแขนมันได้หลายมื้อแล้ว ก็เลยไปส่องเบิ่งแล้วพอดี ว่าสิมาซุมข้าวเที่ยงนำซั่นดอกหว่า มึงเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ฮะ
โอ้ยก็นั่งเล่นเฟซละเนาะเบิ่งข้อมูลข่าวสารนั่นตัว เบิ่งดูนี่ ช่วงนี้มีแต่คนเจ็บคนเป็นเนาะ
เออ
ผู้นี้ก็โพสต์ป่วย ฉีดยาแล้ว
โอ้
ผู้นี้ก็โพสต์นอนรอหมอ
หั่นเด้ซั่น
ผู้นั่นก็เป็นหวัดไม่ค่อยสบาย
นาน
นี่ อีนางอันนี้คุยกันมา3-4 มื้อพอเราป่วยนี่ ที่แรกก็อยู่บ้านมื้อเช้าก็มาโรงพยาบาลอีกล่ะ
เอา
โอ้ยจะแม่นเนาะคันพ่อแม่เฮาเป็นจังซี่คือสิอุกอังจังวะมื้อเช้าก็ทักไปถามอยู่ เป็นจังไดน้อไข้แน่ล่ะบ่น้อคุณพ่อ
เขาว่าจั่งใดล่ะ
มื้อเช้าก็ดีอยู่ อาการทรงโต สายมาละหันใจบ่ออกว่าซั่น
เอา
หมอเอาเข้าห้อง ICU ละเดี๋ยวนี้
โอ้ยเนาะคนเฮานี่เนาะนี่แล้วอยู่ดีๆไผสิรู้จักว่าเจ้าของสิเป็นหยัง
ก็นั่นแล้ว จังว่าข่อยส่งสติกเกอร์ไปให้กำลังใจอยู่นี่
ใส่ดูให้กูเบิ่งดูแดง เอา มึงส่งสติกเกอร์อีหยังคือส่งจั่งซั้นพ่อเขาเข้าห้อง ICU ได
เอาก็ให้กำลังใจเนาะ มันเป็นหยังเดี๋ยวนี้
โอ้ยกะเบิ่งสติกเกอร์มึงแหน่อีแดง ดีใจตบมือแปะๆอยู่
นั่นแล้วเว้ย ดีใจตบมือแป๊ะๆเว้ย
มึงก็เบิ่งติล่ะ มึงสิให้เขาคิดว่าจั่งใดซั้นกำลังใจมึงบ่หัน ฟ้าวเปลี่ยนละแม่ มึงคิดได้จั่งใดจั่งส่งไปจั่งซั้นเบิ่งการ์ตูนมึงดูหั่นหัวสะแงะสะแง่นตบมือแปะๆอยู่ เขาสิเครียดเด้
เอาแม่นซันบ่ข้อยว่าสิให้กำลังใจแหมซ้ำพอบ่เห็นเขาตอบแชทข่อยเนาะ
กูว่าเขาสิฆ่ามึงถิ่มหานาเดี๋ยวนี้นะ ส่งสติกเกอร์ไปหัวขวนพ่อเขาว่านี่แหมเกิดพ่อเขาตายอีหลีมึงสิว่าจั่งใดหั่นดีใจตบมือแปะๆหัวสะแงะสะแง่นโอ้ยมึงลบถิ่มเดี๋ยวนี้เลย